อ่างวดเก้าสองนะ
มันก็สองส่วนของเขานะ อ๋อ
เขียนสิบเขียนที่แปดร้อยสองร้อยไป
เจ็ด อ๋อเจ็ดสามสองหกสองเก้าสองที่ปู แล้วกันยังก็หนึ่งสาม สามหนึ่งกว่าปู
แล้วถ้ามัน มันเป็นเหล็กเขาจ่ายครึ่งเดียวซื้อถ้าเขาว่าจ่ายเตรียมเขาสิพากันได้หลายอยู่เนาะ
อืมครับผม
ก็หา
สวัสดีครับผมกับตอนนี้ครับผมเนาะ ผมกลับมาตามตัวเลขให้แฟนคลับทางช่องครับผม ที่วัด พระธุดงค์นะครับเนาะ หลังจากผมไปมาตามโดนแล้วครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะ นี่ครับผม วัดปูเป็นแปลงเป็นหลายครับผมเนาะ เมื่อก่อนครับผมมีแต่ปลาครับผมเมื่อก่อนเนี่ย นี่ครับ ปูกำลังก่อสร้างครับผมสร้าง หลายอย่างครับผมเปลี่ยนแปลงเป็นหลาย กับมือนี้ครับผมจะมาตามตัวเลขให้แฟนคลับทางช่องครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะติดตามผมได้ทาง YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นครับผม ไม่มีเพจช่องทางอื่นครับผม ในปูครับงวดที่แล้วถือว่าปู
ก็ถืออยู่แต่เขาบ่ซื้อบ่ถือซื่อๆอืมเขาซื้อบ่ถือเนาะ
เป็นยังเป็นในปู เอา
เขียนให้ถือแล้วเขาให้ถือแล้วเขาซื้อบ่ถือเนาะ
มันบ่ปู
เขาตีบ่เป็นเขาเลยบ่ถือ
อืมครับผม เพราะว่ามือก่อนครับผม ผมมาทายปูนะครับเนาะ แม่นมากครับผมแต่ก่อนนี่
ยังเขามาจากเขาพากันมาซองตบาทพิเศษเนี่ยแหละ
<laughs> นั่นปู
อืม
บาทวิบาทบาทบาทวิเศษเตี้ย
เขาไปตีตามบาทพิเศษนี่แหละ อืม ตีถือก็ถือถือก็ถือก็ถือได้นั่นแหละในบาทพิเศษนี่แหละ นี่แหละนี่บาทพิเศษ
บาทวิเศษปูว่าครับผม
สามตัวบนสองตัวล่างนี่แหละ
ตัวนี้เห็นแต่หาก็แปดปู
อืม
หาก็แปดครับตัวใด
แล้วแต่ผู้เพิ่นมัก
แม่นบ่
เพิ่นมักตัวใด
นี่นะครับผมเนาะ ผมเห็นเป็นหาครับผมนี่หาแปดครับผม นี่ครับผม เลขสองนะครับผมเนาะ อันนี้ครับผมเลขหกหรือเลขเก้าครับผมตัวนี้ นี่ครับผม ตรงนี้ครับผมเป็นเลขสามผมว่านี่ครับผม สามสามห้าแปดบ่ปู
ฮะ
สามห้าแปดบ่หรือว่าจังใด
เสียงเปลี่ยน
แต่ว่าหากับแปดชัดมากครับผมหากับแปด ครับ แล้วปูตั้งปีปีหกสี่ปูให้ช่วงหลังมาปูให้เขาบ่
อืม
ถือบ่ครับผม นิ่งข่าวว่าปูให้เขาได้ดีครับผมตั้งแต่ผม
เดี๋ยวเขามานี่แล้วกันเขาเนาะ
ตั้งแต่ผมมา
เขาก็มาซองแต่บาทนี่ละ
แม่นบ่ครับตั้งแต่ผมมาทายปูเนี่ย
อืม
ญาติโยมนะครับเนาะว่าเลขปูเขาดีมากครับผม ผู้ผู้ยิ่งครับผมแม่ครับลูกผู้ยิ่งครับ เดือนเดียวครับผมแม่ น้องคำแพงครับ <laughs> นี่ครับผมเนาะ ให้ปูตีให้จะง่ายกว่าครับผมนี่ครับ
กับใหญ่ตะเกาเนี่ยได้ตะเกาเนี่ยนำเกา ตะเกานี่มันว่าไอ้ มันบอกออกนำไปก่อนสามเจ็ดสองมันมาออก อ่าอันนี้มันออก เกาหาเกาหากว่าก็มาอาจออกอาจอาจไว้หลัง
ครับผมปู
เนี่ย
อืม
เนี่ย เนี่ยตัวเราเขาไม่ใช่ถือว่าให้ไรหรอก
อันนี้เลขเลขยังปูนี่เลขฝันบ่เลขนี่เลย
นี่แหละเลขในบาทนี่นะ
อ๋อเลขบาทคณะมนต์
ในบาทก็สามแปดเราฝันว่าเขาบอกเขาบอกสามแปดจำเห็นแต่สามจำได้ที่ได้แต่สามแปด
ปูฝันว่าเขามาบอกสามแปดที่ปู
เขาไม่ได้บอกเขาเขาเขียนให้เบิ้ง
เขาเขียนแต่เบิ่งเลย
เห็นแต่สามแปดนะ
เห็นแต่สามแปด
จำได้แต่สามแปดข้างหน้ามันยังสิบสี่บอกหรือยังเนี่ย
อ๋อครับผมปูครับ
เราอยู่ในบาทนะครับไม่เกี่ยว
นี่ครับผม ปูเขียนให้ครับผมเนาะ นี่ครับ
เดี๋ยวก่อนส่วนแล้วเขาก็มาซองตีในบาทนะ
มันบอกครับสองต้นได้บาทดิ ยินข่าวว่าปูถือหลายงวดแล้วดิ ครับผม ถาม
ถืออยู่นะเขามา แต่ว่าส่วนแล้วเขาบอกใคร มันแปลว่าเขาไอ้นี่นะ เขาซองเขาซองบาท
สองบาทที่ปู อืม นี่ครับผมเนาะ สองบาทครับผมนี่
เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่บอกเขาเจ้านั่นเดี๋ยว
นี่ครับสองบาท แต่ว่าปูเขียนให้ครับผมนี่ สามเจ็ดสอง สองสามแปด แล้วก็หกสามแปดแล้วก็หนึ่งแปดครับผมเนาะ นี่ครับผม เพราะว่าผมไม่ตามปูโอ้ดนแล้วครับผม
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวก่อนที่ส่งให้เขานั่นแล้วก็เลิกลามันแล้วก่อน
รอบก่อนที่ปู
ส่งไปทาง อ่าหมวดเก้าสองนะ
มันก็สองส่วนของเขานะ อ๋อ
เดี๋ยวเป็นสิบเป็นที่แปดร้อยส่งได้ไป
เจ็ด อ๋อเจ็ดสามสองหกสองเก้าสองที่ปู แล้วก็ยังก็หนึ่งสาม
ว่าถ้ามัน
สามหนึ่งกว่าปู
มันเป็นเหล็กเขาใจครึ่งเดี๋ยวซื้อถ้าเขาว่าใจเตรียมเขาสิพากันได้หลายอยู่นะ
อืมครับผม
เขาหาก็บอกเขาได้นะแต่มัน
หมดที่แล้วปูส่งให้ญาติโยมเนาะครับเนาะเก้าสองครับผมตรงๆครับผม
เออ แล้วเขาหามาเราก็บอกว่าตรงนี้ก็ไม่ให้มันเข้าใจครึ่งเดียวนะ
ใจครึ่งเดียวที่ปู
อืม เขาหาเขาก็ถือเขาก็ถือเราเข้าใจได้ได้ครึ่งเดียว
อืมครับ ปูตั้งชื่อว่าจังเกาะสำนักสงฆ์จังเกาะโคกไผ่หวานเตี้ย
พยาบาล
<laughs> เอาของผมคิดมาเอ้า สำนักสงฆ์โคกไผ่หวานอยู่ไสเนาะ <laughs> มานะครับผม
อืม
นึกว่าอยู่ไสครับผมแท้ๆปูตั้งสำนักมาใหม่นะครับเนาะ เป็นสำนักสงฆ์โคกไผ่หวานครับผม
ทั้งแขนก็มาตีได้อยู่นี่แหละ
ตีไว้นี่ดิปู
เรามาส่อง
มาส่องเบิ่งเตีย
อืม
เพนก็เป็น ห้าแปดสอง หกหรือเก้า
นี่นะนี่
เก้า สามผมว่า
สาม
ครับผม
สามแปดสอง
สามแปดสองที่ปู
อ่าสามแปดสองอะไรมันก็ต่อกันอยู่แล้วว่าเนี่ยแปดกับสองก็ต่อกันอยู่นะมันกลับไป
ครับผม ครับผม อันนี้แปดกับสองอันนี้ห้าอันนี้เก้าผมว่าอันนี้สามผมว่านี่ปูน
อาจเป็น
<laughs>
อ่าหก ก็ได้หกสามห้าก็ได้หกห้าสาม
หก หกหาสามหกสามหาดิปู อืม
ยังไงนี่แหละ
ครับผมปูว่าครับผม อยู่ในนี้นะครับผมเนาะ
แต่เดียวกันตั้งแต่ว่าเห็นว่าเอ้เขาว่าเขาว่าแต่ว่าสามแปดนะครับเครื่องน้ำอีกตัวหนึ่งมันจะได้สองตัวใช่ไหม มันสี่สองหรือสองสี่อะไรจำได้
สามแปดติปู
เขาเขียนสองตัวนะเขาเขียนว่าอันนี้ แต่ นี่ผมเห็นที่ใดจำได้แต่สามแปด
จำได้แต่สามแปดอ๋อครับผม จำได้แต่สามแปดครับผมปูว่า
เจ็ดไอ้ สามเจ็ดสองก็ว่าเป็นตัวเก่าดอกนี่นำตัวเก่ามันบ่
อืมน้ำตัวเก่าที่ปูสามเจ็ดสอง
อาจเป็นตัวเก่า อันนี้ตัวใหม่ อันนี้งวดก่อนน่าจะออกงวดนี้ก็ได้
อืม อืมครับผม
ถ้าบางเทีว่ามันบ่ออกงวดนี้มันก็อาจสิลอยหลังแต่เก่าหาก็บอกเขานำคืองวดเด้อแต่มางวดนั้นบ่ได้นำเล็กน้อย
ครับผมปู
คือออกซ้ำ
หอกซ้ำ <laughs> อืม
แต่มันก็ซื้อเก้าห้าเก้าห้าทีละห้าบาททีละสิบบาทอย่างนี้นะเล็กน้อยนะ
ครับผมปูครับ
เมื่อมันบ่ได้ซื้อไปเนี่ย
ครับ
ออกซ้ำ
ออกซ้ำ
อาที่กันในเจ็ดสองอาจจะมันลอยหลัง
อืม อย่างหลังเนาะครับเนาะ เพราะว่าของที่เราปูให้สามเจ็ดสองครับผมแล้วก็ เก้าสองนะครับผมแต่ว่าเก้าสองใจเครื่องคาครับผม ครับสามเจ็ดสองสองสามแปด
แล้วนี่นะฮะก็หาซื้อรถ
หกสาม
เดี๋ยวเขาสิบ่ขาย
บ่ขายปูสามแปดมันดังเนี่ยปู
อืม
ครับผมสามแปดสามเก้าดังดังเลยนี่ครับผม
มันดังว่าไม่ต้องซื้อกันนะมันดัง เออสามแปดก็ซื้อแต่ไหนก็ได้
<laughs> นี่นะปู
ซื้อสามห้าก็ได้
สามหาดังปู
อ้าว สิได้ขายบ่ซั่นน่ะ
<laughs> อีหลีสามหาสามแปดสามเจ็ดสามเก้าดังครับผมช่วงนี้ ผู้ดังตอนนี้แหละครับปูนห้าแปดนี่แหละ
เออ
งามๆก็มูนี่ห้าแปดหรือว่าสองแปดนะครับเนาะ นี่ครับ
สำคัญนะ
ห้า เก้า สามครับ แปดสองครับผมเนาะ หันมาทางนี้กันครับผมเนี่ย หันมาเลยปะ
มันยังก็มีไปยางไปจะ
นี่ครับผม
นำไปรถ ห้าแปดหนึ่งว่าซั่นอะไรตัว
ห้าแปดหนึ่งเดี๋ยวปู นี่ครับผมเนาะสองมือครับผม
อืม อืมพี่จะถ้าว่าถ้าได้เขียนให้ก็ถ้าไปใช้ว่ามันก็อันนี้หั้นนะ
ครับผมปู
อืมนั่นแหละเขาจะเรียกดังเขาเว้ยมันก็ขายย้อมใจเครื่องเดียวมันก็เลยบ่อันนี้หั้นนะ
อืมครับผม
ก็เลยบ่ค่อยจบค่อยจะนี่ออกมาที่ยากไปเที่ยงทุกงวด
มันบปู
ถ้าเมื่อไปเขากับไอ้เลขที่กันเขาเลขเข้าใจเครื่องเดียวให้
ครับ
เขาได้หลายดิ
โอ้
เนี่ยเขาว่านี่แหละเขาไปเรียนเขาไปจับคู่ใช่กัน
เบิ้งนี่ติปูเบิ้งนี่บ่ติขันน้ำมนต์นี่ติ
ดังที่ว่าเนี่ยนะเขาซาไปว่าว่ามันสองตัวว่าซั่นเด้อคือขับกันเขาซาเขาไปกับเก่า
แม่นบ่
เขาบอกว่าเขาเย็นว่าหัวคือขับแต่ว่าแต่สองตัวเนี่ย อ๋อสองตัวเขามาสองให้บาทหลายซั่น
อ๋อ สองในบาทครับผมปูวาครับผม
เอาว่าเฮาไต่เทียนไว้เฮาก็สวดมนต์ทำวัดไปเฮ็ดจังซี่นะมันก็ อันนี้มันไปเองมันเราต้องสิเป็นเฮาไปบังคับมันนะ
ครับผมปู แต่ว่าอันนี้
แต่แต่
ลูกกลางมูลเทียนนี่ปูนี่อันนี้
เทียน
เทียนมันวงกลมไว้เนาะคือจังมันไหม
มันล็อก
ล็อกไว้ครับผมล็อก
ล็อกไว้มันบ่ให้เทียนล่ม
อ๋อ นี่ครับผมแคปหน้าจอครับผม ถ้าไพ่ตีมตัวใดนะครับเนาะตีมตัวไหนก็คอมเมนต์ด้วยครับผม แต่ว่าปูเขียนให้ครับนี่ครับ
ยานมาลอยยานมาลอยหลังตัวเก่าอยู่
งวดที่แล้วปูให้เก้าสองครับผมเนาะ
เจ็ดสองเขาก็สิขายอยู่ว่า
ขายอยู่ปูเจ็ดสองครับผม
นั่นเนี่ยมันสามเจ็ดสองสามสองเจ็ดนั่น
นี่ครับผม ครับผมรีบไปหาซื้อครับผมเพราะว่า ถือว่าเลขปูแม่นครับผม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม
สามแปดสามเก้าบ่ขาย เขาบ่ขายสามแปดสามเก้าซื้อมันสามศูนย์
<laughs> สามศูนย์ดิปู
อืม
ตามนี้ครับผม
บ่ซื้อซื้อขึ้นซื้อลง